ทำไมพระบางกระทิง นะจึงมีหลักพันและมีหลักหมื่น ก็จะบอกให้ว่า บางกระทิงเนี่ยเขาสร้างกันมาตลอดเพราะเป็นพิมพ์พระที่มีอานุภาพ ตั้งแต่ยุคอยุธยา รัตนโกสินทร์ก็สร้าง นะ รัตนโกสินทร์ยุคต้นก็ยังสร้างพระพิมพ์นี้บรรจุในเจดีย์อยู่ นะรัตนโกสินทร์ยุคกลางก็ยังสร้างพระเกจิก็ยังสร้าง
คุณน้าจะสร้างเลยคุณน้าสร้าง
บูนาคก็สร้างพ่อทูลโพนิมิตก็สร้าง พ่อแทนก็สร้าง พ่อเทียมก็สร้าง นะแต่ที่เราเล่นกันสับสนเพราะเราเล่นที่พิมพ์ไง เราไม่เล่นที่ความเก่ากัน วันนี้พอเรารู้แล้วว่าเอาอันไหนจะเป็นรัตนโกสินทร์อันไหนจะเป็นเกจิอันไหนจะเป็นบางกระทิงก็ใช้ความเก่าในการแยกไง ไอคนที่มันขายกันไปแล้วที่เอาพิมพ์มาบอกว่าพิมพ์แบบนี้เป็นบางกระทิงที่เผลอเอาของใหม่ไปขายเป็นของเก่าอะของใหม่มาเล่นหมดไหมล่ะ หมดไหมไม่หมดหรอกมันเยอะ ขายไปแล้วก็ไม่อยากให้คนรู้ความจริงว่าบางกระทิงเนี่ย นะมียุคอยุธยาก็มีถึงยุคและไม่ถึงยุคอะเอาง่ายๆ
เนื้อคนละเนื้อ
พูดง่ายๆนะเนื้อคนละแบบ
อืม
คราวนี้พอเวลาคนเขาเริ่มรู้ถูกปะล่ะ พอเขารู้เสร็จ นะ พระบางกระทิงถึงยุคแบบนี้จึงหลากหลายหลายหมื่นถึงเป็นแสน โอ้ ถ้าถามว่า พระเครื่องในประเทศไทยนี่ได้ชื่อว่าเหนียวที่สุดอะ พระโตบางกระทิง
อืม เนาะ
เนื้อปึ๊กมากบางกระทิงเนี่ยน้องอินหนองบัว มันต้องอย่างนี้นะ
น้องแทนเมืองการบอกคิดถึงครับ
คิดถึงเช่นกันครับหยิบมาแบบไม่ต้องสงสัยเลยคือแบบนี้
น้องแนนส่งดาว10 ดวง
ขอบคุณครับนี่น้องแนนนี่ภรรยาสุดสวยของประธานแชร์เขานะ
บางกระทิงพระนักรบครับพี่เวลาพลแห้วเพชรโอ้โห
ใช่
เนื้อคล้ายคุณแผน
นี่ พระ ขุนแผนกุวัดกระชาย นี่ขุนแผนเหมือนกันนะ เห็นไหม
มีกรุวัดกระชายดูบ้านกลางได้เลยครับ โอ้ยุคเดียวกัน
ยุคเดียวกันเห็นไหมดูเนื้อดิแม่ มัน พอได้เจอพระเก่าๆแล้วมันจี๊ดเข้าไปในหัวใจ
โอ้โห กุกะชัยองค์ไหน
อ้าวมา
โอ้
เนี่ยถ้าคุณอยากจะดูนางพญาได้
โหอันนี้โคตรสุด
อยากจะดูบ้านกลางได้นางพญาบ้านกลางถ้ำเสือ
ผมก็ซ้อมจากนี้เนี่ย
นะแล้วที่สำคัญคือ นะอานุภาพพุทธคุณเขาเหมือนกัน
อมตะจริงโห
นี่
เท่าไหร่ครับพี่
พระขุนแผนกู่วัดกระชายหรือกู่วัดเจ้าชาย
โด่งดังมากกูนี้
เหรียญพ่อสุดใช่ไหม ผมรู้สึกว่าผมจะหยิบไว้เหรียญหนึ่งนะ คุยกันไปเรื่อยๆได้ความรู้กันไปเรื่อย เอ
ฮะเท่าไหร่พี่กูก็ใช่ เดี๋ยวรอสักครู่นะพี่นะ
าคนถามกันมาแล้ว
เนี่ยกับคุณแผนบ้านกลางเลย
เดี๋ยว ตอนนี้หมอนวดกำลังบิดแขนหักกระดูกพร้อมเส้นเอ็นเส้นที่
โอ้โห โอ้โห
78นะกระดูกข้อที่ 600 นี่ตอนนี้
โอ้โห
อยู่แป๊บหนึ่ง
โอ้โห มันจัดเลยดูสิ
โหคนเคยไปลองยิงด้วยนะรุ่นเนี้ยยิงไม่ออก
โอ้โห
นี่ล่าสุดที่มีคนเขาทำคลิปนะ เขาโดนเรียกตัวไปติดทีมชาติแต่เขาไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ตอนอายุ 17-18 โดนเสพยาโดนตำรวจจับ
เอา
ที่ด่านแล้วที่ด่านมันมีกลวยไง พอเรียกเขาแคมป์ซ้อม เจอกลวย
อ๋อ ตกใจ
หลอนกลวย ซ้อมบอลไม่ได้ขาสั่น
หนักแล้ว
ลูกที่เขาได้คัดเลือกไปเพราะอะไร ลูกเตะมุมแล้ววิ่งไปมงได้
โอ้โห เก่งจัด
เป็นคนเตะมุมเองพอเตะเสร็จแล้ววิ่งไปมง
โอ้โห
เองเข้าประตูได้ได้เรียกติดเข้าแคมป์ทีมชาติ
ใช่ เนื้อเดียวกับบ้านกลางเลยครับองค์นี้
สนุกสนานกันไปอ่ะ
ถ้าพูดถึงพุทธคุณเท่ากับบ้านกลางนั่นแหละครับ
เท่ากัน
โอ้โห
ประเด็นน่ะไม่มีใครมาบอกเรา
กุนี้สำคัญมาก
ดูเนื้อ
ทางประวัติศาสตร์นี้สำคัญมาก
เนี่ยดูนางพญาก็ดูเนื้อเนี่ยดูถ้ำเสือก็ดูเนื้อเนี่ยดูบ้านกลางก็ดูเนื้อ
ทำไมเขาเรียกว่าปู่เจ้าชายเว้ย
เนี่ย
เจ้าชายสร้าง
ใช่
อ๋อเป็นเจ้าชาย โอ้ องค์นี้ช้ำดีด้วยเนี่ย
เห็นไหม เนี่ยแหละครับอ้าวองค์นี้ใครเอา
เนี่ยนะลาดินดูง่ายเลยเนี่ย
ใช่ พุทธคุณก็เท่ากับพระบ้านกลางเท่ากับพระนางพญาแห้ละ
โอ
ที่สำคัญคือ นะสามารถใช้ดูได้
เท่าไหร่กับพี่องค์นี้
หา เอา 3,800 เอา
3,800ครับพี่ท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วย 3,800
ยุคนี้คือยุคที่คนศึกษาพระเครื่อง นี่รอว่าเมื่อไหร่จะมีพระแท้พระที่มีประวัติชัดเจน
โอ้โห ปิดแล้วตามด้วย 3,800 บาทครับองค์นี้
ไม่ปิดก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว นี่ จริงๆแล้ว 38,000 นะ ถึงจะสมศักดิ์ศรี
ระดับพุทธคุณกันนะนี่ ปิดแล้วตามด้วย 3,800 ครับ
ได้แขวนพระกู่พระเก่าเนี่ยได้เอาไปซ้อมตาดูพระแพงๆได้
วันนี้นั่งคุยกับเพื่อนยันสามดวงพ่อพินที่ให้ไปเพื่อนแขวนมันบอกว่างานเข้าไม่ขาดเลย ยังไม่จบปียอดเกิน30 ล้านแล้วมันบอกว่าแขวนแล้วขอได้จริงพี่ยูบวร
แน่นอนอยู่แล้วครับยันสามดวงพุทธไลเพราะพิมพ์ด้วยบน
แบบนี้เป็นหมื่นครับพิมพ์นิยมครับพิมพ์นี้
เอา 3,800 พอ
ปิดแล้วตามด้วย 3,800 นะครับพี่ ปิดแล้วตามด้วย 3,800 ครับ โอ้พี่ ปิดได้เลยนะครับ 3,800 โอ้โห โอ้โหแล้วพี่ยังไม่ปิดกันเลยนะ
รออะไรใส่ไข่ปลาสิ ใส่ไข่ปลาสิเนี่ย คือถ้าพระแบบเนี้ย พี่ๆไม่เก็บ นะ ก็ ผมก็เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ถ้าเกิดว่าเก็บพระแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่จะไปส่องแล้วพี่จะไม่โดนพระเก๊ ส่องเสร็จเดี๋ยวพี่จะซื้อบ้านกลางได้ซื้อนางพญาได้ นะแบบนี้ไปส่องแล้วก็จะดูคุณแผนบ้านกลางได้ นะไปส่องแล้วเดี๋ยวจะดูพระเป็น บางทีนะซื้อ
ไม่ใช่ว่าเจอง่ายนะพิมพ์ไม่ใช่ว่าเจอง่ายนะ
นะ ก็เอาง่ายๆนะบางทีซื้อพระเก๊หลายๆองค์ก็ปาเข้าไปหลายหมื่นแล้ว
วงใหญ่พอเท่ายิ้มเขาเรียกองค์ครูไหมครับ
ก็เป็นวงใหญ่อะครับเป็นวงอันนั้นสวยลงทอง
สวยจริงเลย
กิ้งผงลงทอง
ปิดตาจัมโบ้
จ้า วัดกระชาย 3,800 ถูกกว่าเต่าสุขใจปี37แต่ประเด็นน่ะใครเป็นคนถามถึง แล้วคนถามถึงไม่ปิดด้วย
ใครเป็นคนถามถึง
ไป ทำให้ลดคุณค่าพระไปอีก
เนื้อเดียวกับบ้านกลางเลยครับองค์นี้
ไม่ปิดไม่ว่า ต่อสักนิดก็ยังดี นะพี่ 3,800 แปลงไปเอาสัก 2,000 ได้ไหม ก็ยังดี
ต่อได้ครับพี่
ถามแต่พระอย่างเงี้ยพี่ๆอย่าไปซื้อเลยถ้าพี่ๆซื้อไปเดี๋ยวพี่ๆจะดูพระเป็น นะ
เดี๋ยวปิดตาจัมโบ้เดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่โอ๊ตเอาไปแอบอยู่ โอ้โห
นะครับอ้าวมา
องค์นี้พระอะไรครับขอโทษครับ เพิ่งศึกษาพี่อนุวัฒน์
เล่ากันไปกันนะก็คือในอยุธยา ก็จะมีกลุ่ที่สร้างพระเนื้อดิน นะครับไว้
2,000ปิดครับพี่วงพันธ์
ฮะ เอาว่าแค่ต่อ ผมก็ชอบพี่ยังวานนะพี่ยังวานใจเย็นครับเอาว่าแค่ต่อไงเอางี้พี่วงพัน แล้วพิมพ์เนี้ยไอโอรู้ว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยม
หายากหายาก
พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมครับ
ส่วนมากจะองค์ใหญ่
เอางี้พี่วงพันผมซื้อมาเนี่ย2 องค์เนี่ย จะซื้อเรามาคู่กัน2 องค์อ่ะถ้าองค์เนี้ยพี่วงพันเอาอ่ะเอา 2,800 แล้วกันเอา จริง 2,800 บาท นะพระกุเนื้อดินอยุธยา มีอะไรที่ไม่เล่นล่ะ บางกระทิง
เล่นหมด
พิมพ์นิยมเป็นแสนนะ
ใช่
บ้านกลางพิมพ์นิยมเป็นล้านนะ
อืม
กูวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นล้าน
อืม
ขุนไกลหลายหมื่น
โอ้โห แพงนั้นนะพี่มงคลเล็กชัดๆ
นี่อันนี้กรุวัดกระชาย
โอ้พี่สุดยอด
นะครับแล้วเพื่อนๆไปส่องดูสิว่า องค์เนี้ยเรื่องพุทธคุณน่ะ เท่ากันแต่ว่าเซียนพระมากำหนดราคาเองไอ้คนแรกเมาก็บอกไม่แพงไง ไอ้คนหลังไม่รู้ก็ฟังจะมาพูดต่อ
โอ้โห
เอาจริงๆพระกุแดนอยุธยา ไม่ควรจะมาถูกด้อยค่าด้วยคำพูดของคนที่รู้บ้างไม่รู้บ้าง
ใช่
เอาประวัติศาสตร์เนี่ยเห็นไหมก็คือเนื้อดินกุอยุธยาอยุธยาเป็นเมืองที่สร้างพระด้วยหินทรายอยู่แล้ว
ปิดครับพี่วงพันธ์
พระพุทธรูปต่างๆก็สร้างจากหินทราย
2,800นะครับพี่วงพันธ์ปิดนะครับรายการนี้
แต่คนอาจจะไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นพิมพ์นิยมโม
โอ้โห
หายากพิมพ์นี้ส่วนมากจะใหญ่ไง
ส่วนมากจะใหญ่
มีแกลบเดิมๆสุดๆ
มีแกลบเดิมๆไม่ว่าดูเนื้อ
โอ้โหพี่
คือเอาง่ายๆนะ พระหินทรายอ่ะ ทรายกรองเนี่ย
ต้องตาตึง
จะต้องบอกอย่างนี้แบงค์ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆที่หล่อเป็นท่อนๆแล้วไปประกอบอ่ะแม้กระทั่งหลวงพ่อโสธรก็เป็นหินทราย
หินทรายพี่ใช่โหหินทราย
คือเมืองไหนอะที่เป็นเมืองท่าการค้าของอโยธยา
ศิลาแรง
จะทำพระหินทรายไปประดิษฐานไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์
อืม
ดังนั้นพระพุทธรูปหินทรายเนี่ย ที่ทำจากดินแดงเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในอยุธยาเยอะ ที่บางคนเรียกพระศิลาแรงอ่ะ
โอ้โห
แล้วดินเขาเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะ
ใช่ดินเอกลักษณ์
ดินจะเป็นแบบเนี้ย
พอเวลาระเบิดออกมาก็จะเป็นสี่เหลี่ยม โอ้โห
องค์นี้สวย
โอ้โหต้องคุณแพงเลย
รอปิดตาจัมโบ้ด้วยครับ เปิดเล่นๆพี่เขาต่อเอาจริงพี่มานพ
ครับ
เนื้อเหมือนพระพันวษา
ถูกแล้วที่เอ่ยมาเนี่ยพระกุฎยุทธยามีอะไรถูกมั้ยไม่มีหรอก ผมบอกแล้วไงบางทีคุณซื้อพระเก๊เนี่ยหมดไปหลายหลายหมื่นนะ แต่ถ้าคุณมีขุนแผนกูวัดกระชายไปส่องอ่ะ คุณจะไม่โดนพระเก๊อีกเลย แล้วแถมเจอพระแท้ก็ซื้อได้ด้วย
ใช่
พุทธคุณก็ดีองค์ครูชั้นดีถามว่าทำไมผมแนะนำให้ซื้อกูวัดกระชายเพราะคุณจะหอบตังไปซื้อบ้านกลางก็หลายหมื่นอ่ะจะหอบตังไปซื้อวัดใหญ่ชัยมงคลก็หลายแสนถูกป่ะจะหอบตังไปซื้อนางพญาก็หลักล้านเริ่มฝึกจากการดูพระกูวัดกระชายไปก่อน อ่ะ นี่
โอ้ไปแล้วพี่โอ๊ตไอ้นี่ไปแล้ว
ไปแล้วพี่วงพาไปแล้ว
เนื้อองค์นี้ เหมือนคุณแผนที่พ่อผมให้มาพายคู่ตัดเนื้อเหมือนกันเลยครับมีเม็ดทรายโอ้โห สุดยอดครับพี่อนุวัฒน์ใช่เลยพี่ส่องได้เลย สวัสดีพี่วีบอยครับหลวงพ่อปานดวงตาลต้นรายการครับดูหน่อย ส่องให้ชมหน่อยครับโอ้ไปแล้วพี่เมื่อกี้พระกู้อยุธยาพุทธคุณอยู่ยงคงกระพันเพราะสมัยอยุธยาออกรบกับพม่าบ่อย จึงสร้างเน้นคงกระพัน ขออนุญาตนะครับพระผงนางกวักวัดท้ายตลาดดีไหมครับ
ดีสิครับ
บางกระทิงด้วย โอ้โห
บางกระทิง เห็นอยู่หน้าจอพอดี ผมต้องบอกให้นะว่าพระเครื่องอ่ะ ที่ เซียนพระยุคดึกดำบรรพ์ยุคปู่ย่าตายายเขาแขวนกันมาเขาจะบอกว่า เหนียวจริงๆในประเทศเนี่ยคือชินราชอินโดจีน ในสมัยก่อนที่พระยังไม่ได้ตั้งเป็นราคาเป็นเม็ดเงินมาซื้อขายนะ จะเอาบางกระทิงต้องเอาบางขุนพรหม2 องค์ไปแลกนะ
อืม
บางขุนพรหมแตกกุเจดีเล็กเนี่ย เจดีเล็กเจดีใหญ่เนี่ย ต้องเอา2 องค์ไปแลกจึงจะได้บางกระทิงได้องค์หนึ่ง
พระคุณกระบอง ตีแตก
เพราะพระบางกระทิงสมัยก่อนเป็นพระที่ใครโดนตีหัวด้วยไม้คมแฝกด้วยไม่แตก หนังสือพระเครื่องสมัยก่อนลงทุกเล่มเราจึงคุ้นกับคำว่าพ่อโตกรุบางกระทิง แล้วเป็นต้นแบบที่ให้พระเกจิยังดำรงคงสร้างพระพิมพ์นี้อยู่ เพราะเป็นพระที่มีอานุภาพได้คงกระพันชาตรี เห็นไหมแม้กระทั่งปู่ทองวราโยธาก็ยังต้องสร้างพระพิมพ์นี้
สมเด็จโตสร้างเลย
สมเด็จโตก็ยังสร้างพระพิมพ์นี้ นี่ กรุวัดบางกระทิง นะแต่ชนายเล่าบางกระทิงทำไมมีหลักพันและมีหลักหมื่น
อื้อหือ โคตรดึงแล้วพี่
ทำไมพระบางกระทิง นะจึงมีหลักพันและมีหลักหมื่น ก็จะบอกให้ว่า บางกระทิงเนี่ยเขาสร้างกันมาตลอดเพราะเป็นพิมพ์พระที่มีอานุภาพ ตั้งแต่ยุคอยุธยา รัตนโกสินทร์ก็สร้าง นะ รัตนโกสินทร์ยุคต้นก็ยังสร้างพระพิมพ์นี้บรรจุในเจดีย์อยู่ นะรัตนโกสินทร์ยุคกลางก็ยังสร้างพระเกจิก็ยังสร้าง
คุณน้ายังสร้างเลยคุณน้าสร้าง
บูนาคก็สร้างพ่อทูลโพนิมิตก็สร้าง พ่อแทนก็สร้าง พ่อเทียมก็สร้าง นะแต่ที่เราเล่นกันสับสนเพราะเราเล่นที่พิมพ์ไง เราไม่เล่นที่ความเก่ากัน วันนี้พอเรารู้แล้วว่าเอาอันไหนจะเป็นรัตนโกสินทร์อันไหนจะเป็นเกจิอันไหนจะเป็นบางกระทิงก็ใช้ความเก่าในการแยกไง ไอคนที่มันขายกันไปแล้วที่เอาพิมพ์มาบอกว่าพิมพ์แบบนี้เป็นบางกระทิง ที่เผลอเอาของใหม่ไปขายเป็นของเก่าอะของใหม่มาเล่นหมดไหมล่ะ หมดไหมไม่หมดหรอกมันเยอะ ขายไปแล้วก็ไม่อยากให้คนรู้ความจริงว่าบางกระทิงเนี่ย นะมียุคอยุธยาก็มีถึงยุคและไม่ถึงยุคอะเอาง่ายๆ
เนื้อคนละแบบ
พูดง่ายๆนะเนื้อคนละแบบ
อืม
คราวนี้พอเวลาคนเขาเริ่มรู้ถูกปะล่ะ พอเขารู้เสร็จ นะ พระบางกระทิงถึงยุคแบบนี้จึงหลากหลายหลายหมื่นถึงเป็นแสน
อื้อหือ
ย้ำนะ พระบางกระทิงอ่ะ เห็นไหมทำไมมีคนยอมขายหลักพันและทำไมบางคนไม่ยอมขายและทำไมมีคนยอมซื้อหลายหมื่น เพราะเขาแยกที่ความเก่าครับ ยอดนิยมตลอดกาลของวงการพระเครื่องเมืองไทย ใครที่ไม่รู้จักพ่อโตบางกระทิงนะมั่งไหนพิมพ์บอกผมหน่อยสิ เข้าวงการพระต้องรู้จักพ่อโตบางกระทิง แต่พ่อโตบางกระทิงที่แบบเนื้อถึงยุคแน่ๆแบบเนี้ย โตจริงๆแขนใหญ่จริงๆนิ้ว อ่อนช้อยจริงๆเนื้อดิน นะ500 ปีจริงๆเนี่ย แบบนี้แหละ